วันนี้เรามาเดินซื้อของที่ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านนะคะ ซึ่งที่นี่จะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ บรรยากาศดีนะคะ ใจกลางเมืองน่าน ซึ่งอยู่ติดกับวัดภูมินทร์เป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ ที่ใครมาเที่ยวเมืองน่านแล้วต้องมาไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูมินทร์ที่นี่จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่โดดเด่นและสวยงามนะคะ โดยเฉพาะภาพปู่ม่านย่าม่านที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ตกเย็นก็เดินซื้อของกินของใช้นะคะ หรือจะเป็นของฝากที่ถนนคนเดินข่วงเมืองน่านนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับวัดภูมินทร์เรามาอยู่น่านรวม2 ปีแล้วนะคะสำหรับเราแล้วน่านเป็นเมืองสงบ เราอยู่แล้วมีความสุข ผู้คนเป็นคนใจเย็น แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม มีแหล่งที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่ให้เราได้ไปท่องเที่ยวกัน เช่นสปันบ่อเกลือ และที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแต่อาจจะค่อนข้างต้องขึ้นไปบนเขาหน่อย ซึ่งเราก็เคยไปเที่ยวมา เช่นห้วยหมี ห้วยโทน มันเป็นทางค่อนข้างยากลำบาก แต่ธรรมชาติข้างบนสวยงามมาก ใครจะมาเที่ยวเมืองน่านนะคะ แนะนำมาช่วงปลายฝนต้นหนาว ประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ ช่วงนั้นธรรมชาติจะสวยงามมากเขียวขจี เพราะว่าถ้ามาช่วงหน้าร้อนค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะถนนคนเดินก็จะมีของกินของใช้ของฝากให้เราเลือกซื้อกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีที่นั่งนะคะ เปรียบเสมือนเป็นห้องรับแขกของเมืองน่านเลยนะคะ เพราะใครไปใครมานักท่องเที่ยวซื้อของกินก็จะไปนั่งทานอาหารกันฟังเพลงบรรยากาศทางเหนือ หรือการแสดงของทางเหนือนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะ อีกทั้งได้ซึมซับวัฒนธรรมของทางเหนือใครมาเที่ยวทางภาคเหนือก็อย่าลืมแวะเที่ยวเมืองน่านนะคะ รับรองมีแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ประทับใจกันหลายที่เลยทีเดียวค่ะ เราก็หาของกินไม่เยอะค่ะ 2-3 อย่าง เพราะว่าช่วงนี้เราลดน้ำหนักอยู่ เพียงแค่ว่าวันนี้อยากจะมาเดินเล่นสบายๆ ผ่อนคลายบ้าง หาของกินไปนั่งที่ขันโตกฟังเพลงทางเหนือเบาๆ ชมบรรยากาศตอนเย็นกลางใจเมืองน่าน ซึ่งเมืองน่านตอนกลางคืนจะสวยนะคะ วัดที่นี่จะเยอะมากแล้วก็สวยหลายที่เลยค่ะ
นี่อยู่ฝั่งโน้น เอาแบบเผ็ดชิ้นหนึ่งค่ะ
หั่นได้ไหมคะ
หั่นค่ะ
ได้ของกินแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันที่บริเวณที่ตั้งขันโตกนะคะ ตรงบริเวณที่ตั้งขันโตกจะมีเพลงทางเหนือให้ร้องให้เราฟังนะคะ บางครั้งก็จะมีการแสดงของทางภาคเหนือให้เราได้ชมกันนะคะ
โอ๊ยทำไมลูกฉันขาเดี้ยงอย่างนี้ล่ะ ไปหาที่นั่งไป โอ๊ยขาเจ็บ
หมีซนวิ่งเล่นจนขาเจ็บ น่าจะขาพลิกกระโดดลงจากบันไดจากที่สูง แต่ไปไหนเขาก็จะตามไปด้วย หมีเขาจะตามเราตลอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นวัดภูมินทร์นะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับที่นั่งทานขันโตกกันค่ะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นบางวันถ้าติดกับวันหยุดที่ติดกันหลายวันก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นเยอะจนแน่นไปหมด แต่วันนี้ดูแล้วคนไม่เยอะทักเท่าไหร่ บางทีชีวิตคนเรามันก็ต้องพักต้องผ่อนคลายบ้างนะคะ เราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขบ้าง บางทีเราเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่าง เราต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเอง บางครั้งจัดการไม่ได้ก็อาจจะต้องเดินออกจากที่เดิม แล้วไปหาที่ใหม่ ๆ บรรยากาศดีๆ ทำให้สมองมันโล่งๆ ว่างๆ ไม่ต้องคิดอะไร นั่งสบายๆ กินอาหารที่อร่อย ชมวิวสวยๆ เจอบรรยากาศใหม่ๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วกลับไปเราค่อยว่ากันใหม่ ลุยงานใหม่ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ